ไหนมีใครทำ TikTok บ้างไหมครับ ช่วยคอมเมนต์ด้วยนะครับสำหรับใครนะครับที่อยากจะสร้างตัวตนใน TikTok หรืออยากจะลงคลิปใน TikTok นะครับให้มีคนดูเยอะๆนะครับ เราจะทำอย่างไรนะครับ คลิปนี้นะครับตามที่ประสบการณ์นายช่างจนได้ทำ TikTok มาก็หลายปีนะครับ ได้สอนคนทำ TikTok มาก็หลายคนมากนะครับ แล้ววันนี้นะครับนายช่างจนจะเอาอีกหนึ่งช่องนะครับที่นายช่างจนได้ดูแลอยู่นะครับ เป็นช่องของพี่คนหนึ่งนะครับ ที่เป็นไอเดียนะครับ แล้วให้นายช่างจนดูแลให้นะครับ แล้วเขาก็ทำคลิปนะครับ เดี๋ยวนายช่างจนจะมาแชร์นะครับ เรื่องการทำ TikTok ยังไงนะครับ ให้มีคนดูเยอะๆนะครับ นายช่างจนทำไว้หลายช่องมากนะครับ กับ TikTok นะครับ ก็ส่วนมากก็ประสบความสำเร็จกันนะครับ ก็ประสบความสำเร็จเยอะนะครับ ส่วนมากนะครับ วันนี้เดี๋ยวนายจนจะมาแชร์ไอเดียเรื่องการทำ TikTok นะครับทำอย่างไรนะครับ ให้ TikTok ของเราดัง ให้ TikTok ของเราปังนะครับ แล้วเราจะลงช่วงไหนดีนะครับ ลงเวลาไหนแล้วก็ลงวันละกี่คลิปดีนะครับเดี๋ยวนายจนจะพามาบอกเคล็ดลับนี้นะครับ เป็นเคล็ดลับส่วนตัวนะครับ ที่นายจนนะครับสะสมมานะครับทำอย่างไรนะครับ ให้เพื่อนๆกดเข้าไปที่ TikTok ของเพื่อนๆเลยนะครับ อันดับแรกนะครับเสร็จแล้วนะครับเพื่อนๆก็จะเข้ามาที่หน้าช่องนะครับ แล้วมากดที่คำว่าโปรไฟล์ของเรานะครับ กดเข้ามาที่โปรไฟล์ของเรานะครับ เสร็จแล้วนะครับ ให้เราไปที่ขีดสามขีดนะครับ มุมบนขวามือนะครับ ขีดสามขีด มุมบนขวามือนะครับ กดเข้าไปนะครับ มาที่คำว่าเครื่องมือผู้สร้างนะครับ มาที่คำว่าเครื่องมือผู้สร้างนะครับเสร็จแล้วนะครับ มาที่การวิเคราะห์นะครับ การวิเคราะห์นะครับ กดเข้าไป เสร็จแล้วนะครับ ให้เพื่อนๆมาดูที่คำว่าเนื้อหานะครับ เห็นไหมครับ โอ้โห ภาพรวมของพี่คนนี้นะครับ เห็นไหมครับกำลังวิ่งขึ้นนะครับกำลังวิ่งขึ้นเลยนะครับ เป็นตอนนี้ไปเจ็ดแสนนะครับ ยอดวิวเกือบจะทะลุล้านไปแล้วนะครับ ในวันที่นะครับสิบเจ็ดนะครับ เดือนพฤษภาสองพันยี่สิบสามนะครับ ที่นายจนอัดคลิปนี้นะครับ เห็นไหมครับ มาดูกันว่านะครับ เราจะลงเวลาไหนดีนะครับ ให้เพื่อนมากดที่คำว่าผู้ติดตามตรงนี้นะครับ กดคำว่าผู้ติดตามนะครับ ผู้ติดตามนะครับ ให้เลื่อนลงมา ผู้ติดตามนะครับ มันจะมีคำว่าเวลาที่ใช้มากที่สุดนะครับ เห็นไหมครับเวลาที่ใช้มากที่สุดนะครับ ให้เพื่อนมาดูกราฟตรงนี้นะครับ กราฟตรงนี้มันจะบอกอะไรนะครับ กราฟตรงนี้มันจะบอกว่านะครับ ผู้ติดตามหรือ เขาติดตามเราอะช่วงเวลาไหน นะครับหรือผู้ติดตามของเราอะดู คลิป TikTok ของเราช่วงเวลาไหนเขาถึงมาติดตามเรานะครับทั้งผู้ติดตามเก่าและผู้ติดตามใหม่ นะครับดูช่วงไหนมากที่สุดนะครับมันจะมีกราฟแบบนี้นะครับ ถ้าเราอยากจะลงคลิป นะครับ ช่วงไหนดีเวลาไหนดีนะครับแล้วลงกี่คลิปนะครับการที่เราลงกี่คลิปนั้นนะครับ ลงได้หมดนะครับ ยิ่งลงเยอะยิ่งดีแต่อย่าให้ ติดกันนะครับไม่ใช่ว่าลง ตอนนี้รัวๆเลยสิบคลิปทีเดียวไม่ได้นะครับต้องเว้นระยะสัก หนึ่งชั่วโมงค่อยลงนะครับใน TikTok จะดีนะครับ แต่ถ้าเราอยากลงทีเดียวทิ้งไว้เลยก็ได้เช่นเดียวกันนะครับแต่ มันก็ ไม่เสถียรเท่าเราลง ชั่วโมงเว้นชั่วโมงนะครับแล้วเวลานะครับ เวลาของช่องพี่คนนี้นะครับอยู่ที่สองทุ่มเห็นไหมครับแปด แปด พี เอ็ม เห็นไหมครับ มันสูงสุดอยู่ที่ประมาณสองทุ่มนะครับ เนี่ยเห็นไหมครับ เวลาที่ดีที่สุดนะครับของพี่คนนี้นะครับตอนนี้สองทุ่มใช่ไหมครับเวลาที่ดีที่สุดของพี่คนนี้อยู่ที่นี่ครับเนี่ยเข็มนี้ เห็นไหมครับมาดูกันว่ากี่ทุ่ม ปุ๊บ นี่ครับห้าโมงเย็น นะครับเวลาที่ดีที่สุดของเขาคือห้าโมงเย็นนะครับไม่ใช่ไม่ใช่สองทุ่มนะครับ ห้าโมงเย็นนะครับหรืออาจจะดีกว่านั้นสี่โมงเย็นเนี่ยครับสี่โมงเย็นนะครับ ห้าโมงเย็นเนี่ยครับลงช่วงนี้นะครับแล้วมันจะไปพีคเอาสองทุ่มนะครับแต่มันจะเริ่ม เริ่มขึ้นไปนะครับเริ่มขึ้นไป ถึงสองทุ่ม นะครับไม่ใช่ว่าลงสองทุ่มนะครับแล้วก็เวลาดีอีกเวลาหนึ่งคือช่วงนี้ เนี่ยเห็นไหมครับดูกราฟนะครับกราฟมันกำลังจะขึ้นนะเห็นไหมครับห้าโมงเช้า นะครับคนไปมาพีคประมาณเที่ยง นะครับแล้วก็ drop ไป อ่าแล้วก็ไปถึง drop ไปถึง บ่ายสองนะครับ แต่จริงๆแล้วพี่พี่คนนี้นะครับสามารถลงได้ตั้งแต่นี้เลยนะครับ เก้าโมงนะครับเก้าโมงสิบโมงอย่างเงี้ย สิบเอ็ดโมงนะครับ แล้วก็มาลงอีกที บ่ายสามนะครับเราก็ไล่ไปเลยนะครับไล่ไปถึงห้าโมงเย็น นะครับไล่ไปถึงห้าโมงเย็นแล้วก็ทิ้งนะครับพอทิ้งปุ๊บ คลิปมันจะพุ่งขึ้นไปถึง สองทุ่มนะครับอยู่ที่เราว่าจะลงตอนไหนนะครับจริงๆแล้วช่องเนี้ยของพี่เขานะครับสามารถลงได้ห้าโมงเย็นนะครับแล้วก็ประมาณ สิบโมงหรือเก้าโมงนะครับก็ลงได้นะครับแบบนี้นะครับก็ประมาณนี้นะครับลงก่อนกราฟพุ่งขึ้นนะครับจะดีที่สุดนะครับในการลงคลิปของ TikTok นะครับแล้วก็จะ มียอดวิวนะครับที่ดี นะครับ แต่อย่างไรก็ตามนะครับ การทำคลิปนั้นนะครับก็ต้องหาตัวเองให้เจอก่อนนะครับหาตัวเองให้เจอเดี๋ยวมาดูช่องของพี่คนนี้นะครับ เห็นไหมครับสองล้านวิวโอ้โหเยอะมากนะครับสองล้านวิวสองล้านเก้า สามล้านนะครับ คลิปลงล่าสุดอ่ะมาดูคลิปลงล่าสุดหกแสนนะครับตอนนี้วิ่งไปหกแสนนะครับนอกนั้นก็หลักหมื่นกันทั้งนั้นนะครับ ช่องแค่หลักพันนะครับช่องแค่หลักพัน เห็นไหมครับ นั่นแหละครับ คือการหาแนวทางของเราให้เจอนะครับถ้าใครอยากจะสร้างตัวตนนะครับในช่อง TikTok ก็คือการหาแนวทางของเราให้เจอนะครับไม่มีผิดไม่มีถูกนะครับการทำคลิปคือความบันเทิงนะครับใน TikTok นะครับการทำคลิปแต่การทำคลิปขายของนะครับ ก็ต้องแยกช่องไปถ้าจะทำคลิปขายของจ๋าเลยก็ต้องแยกช่องนะครับอย่าเอามาปะปนกันกับช่องคลิปของเรานะครับเมื่อไหร่ที่เอาของมาขายนะครับวิวจะ drop ทันทีนะครับขายของคือแยกช่องไปเลยจะดีที่สุดนะครับการทำคลิปนะครับก็ต้องดูว่าคนดูชอบในสไตล์ไหนของช่องเราด้วยนะครับก็ประมาณนี้นะครับนายช่างจนทำช่องเยอะมากนะครับแล้วก็ได้ดูแลช่องให้พี่ๆก็หลายช่องเช่นเดียวกันนะครับก็หวังว่านะครับคลิปนี้นะครับจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับที่ทำ TikTok อยู่นะครับก็หวังว่าจะช่วยให้นะครับช่องของเพื่อนๆนะครับมีคนดูมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับการทำช่องนั้นนะครับไม่จำเป็นต้องให้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับต้องให้ดี ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับช่องไม่มีคนด่าไม่มีคนว่าก็ยอดวิวไม่ค่อยจะขึ้นนะครับทำช่องให้เป็นความบันเทิงนะครับไม่ใช่ความเป็นจริงนะครับไม่ใช่ความถูกต้องหรือไม่ใช่ว่าจะทำช่องแบบดี ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับทำเพื่อความบันเทิงนะครับไม่ไม่ให้มันเยอะมากเกินไปนะครับไม่ให้มันผิดมากเกินไปนะครับก็ให้มันอยู่แค่ประมาณหนึ่งเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับอย่าให้มันรุนแรงมากเกินไปนั่นเองนะครับก็ทำให้เพื่อความบันเทิงเพื่อให้เขาดูเราได้นานขึ้นประมาณนี้นะครับแล้วเพื่อนๆก็จะประสบความสำเร็จนะครับในการทำช่อง TikTok นั่นเองนะครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งคลิปนะครับที่นายจนนอกเรื่องนะครับแต่มันก็นะครับอาจจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆกลุ่มหนึ่งนะครับที่เขาอยากจะปั้นช่อง TikTok นั่นเองนะครับก็ถ้าเพื่อนๆมีข้อสงสัยแบบไหนนะครับก็คอมเมนต์ไปที่ใต้คลิปนะครับหรืออาจจะ ส่งข้อความนะครับเป็น Messenger นะครับหานายช่างจนที่ Facebook Fanpage ก็ได้นะครับเดี๋ยวนายช่างจนก็จะดูให้นะครับว่าถ้าเพื่อนๆนะครับทำช่องแล้วติดขัดที่ตรงไหนนะครับและนายช่างจนก็จะดูให้นะครับดูให้ฟรีนะครับปรึกษาได้ฟรีแต่การตอบคอมเมนต์นั้นก็อาจจะช้าหน่อยนะครับแต่นายช่างจนก็พยายามตอบให้ทุกคนนั่นเองนะครับก็หวังว่านะครับคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับถ้าชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องนายช่างจนด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ